กำลังจะทำการซ่อมแอมป์ครับ เป็นรุ่น เค เอ สองสามห้าศูนย์ นะครับ เสียงเบา เล่นจาก ยู เอส บี เสียงเบามากนะครับเพื่อนๆ จาก เอ ยู เอ็กซ์ in เสียงลั่นเลยนะครับ นะครับ แต่ว่าส่วน ยู เอส บี เสียงเบาเลย ทั้งซ้ายขวาเบาหมดเลย โอ้โห เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แต่ดังอยู่นะ แต่เบา ก็คงไม่ ไม่หนักใจนะ เพราะเขาดังได้อยู่นะครับ เสียงไปขาดหายอยู่ตรงไหนก็ไปตามดูได้ เอาไมโครโฟนเป็นยังไงบ้าง เครื่องนี้น่าจะเก็บไว้นานละนะครับ ดู เดี๋ยวเอาเป็นว่าแกะเครื่องก่อนนี่ครับเพื่อนดูเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันเครื่องรองหรอกครับ เอา เอาแฟลชไดรฟ์นี่ให้มันดังก่อนเนาะ เปิดฝาเครื่องนะครับ ภายในนะมองจากด้านหลัง เห็นเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ วอลลุ่มอยู่นั่น จะได้แกะออกมาทำความสะอาดอยู่นะครับ วอลลุ่มมีสองตัว ตัวหนึ่งเร่งไมค์ ตัวหนึ่งเร่งสัญญาณเสียงจาก เอ ยู เอ็กซ์ จาก MP3 นั่น ทีนี้ในกรณีที่เสียงเบา อาจจะต้องไปดูสวิตช์เลือก บอร์ด MP3 เล่นแล้วนะ นะครับ เล่นแล้ว ไม่รู้ว่าสัญญาณเสียงออกมาเบาจากข้างในนู่น หรือตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ต้องรื้อออกมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าการกดสวิตช์เนี่ยมันหักไปนะครับ อาจจะได้หาสวิตช์มาใส่นะครับ ในส่วนของสวิตช์นั่นนะนะ ทีนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ถอดออกมาซ่อมแซมง่ายอยู่ เนื่องจากว่าใช้สายที่จ้ำแบบนี้นะ ถ้าเป็นลวดเนี่ยโอ้ยุ่งเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถถอดได้ ถอดออกเป็นแบบนี้แยกได้เลยนะครับ ถอดแยกได้ ภาคขยายนะครับ ภาคขยายเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เครื่องโล่งอยู่นะครับ ใหญ่เลย ตัวใหญ่ มีปูนไหม ไม่เห็นมีเนาะ มีสิ มีปูน มีปูนสองแท่นนะครับ อยู่ด้านล่างนี้ ทำให้โครงสร้างแข็งแรง แล้วก็เพิ่มความหนักนะครับ อ้าว ดำเนินการนะฮะ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องดำเนินการไปดูสวิตช์ตัวนั้นละนะครับ สวิตช์ที่กดด้านหน้านะนะ สวิตช์เนี่ยครับมันหักนะครับ ปกติก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เขาหักไปนะครับ เวลากดจะกดลำบากนะครับ ไม่มีเลยนะ ตัวนี้ต้องไปหาไหนมาใส่แล้วเนี่ย อาจจะถอดเอาแถวนี้หรือเปล่า นะมาใส่ตรงนี้จะได้กดง่ายหน่อยนะครับ ทีนี้ก็จะ ที่จริงแล้วก็ดูทั้งเครื่องนะครับ เวลาซ่อมนะครับ ก็ดูทั้งอีคอด้วยเผื่ออีคอมีปัญหานะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะต้องเอาออกมาล้างด้วยนะครับ แต่เครื่องดังอยู่นะครับ ถ้าขยายไม่เป็นไรแน่นอนนะครับ นะฮะ ถ้าขยายนี่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ถ้าขยายดังดีนะ ดังแรงด้วยนะ อ่ะดำเนินไปครับ ดูตรงสวิตช์นั่นแหละครับ ได้ทำการถอด นะครับ เพื่อดูความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ รวมไปถึงการพิจารณาตัวที่ ตัวที่หักนะครับ ดำเนินไปครับในส่วนนี้เนาะ ปัดฝุ่นทำความสะอาดไปนะครับ ฝุ่นเยอะอยู่นะครับ นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะในส่วนนี้ ในส่วนที่หักนี่มันจำเป็นต้องถอดนะ แล้วก็มาสลับสับเปลี่ยน หรือว่าถ้ามีตัวใหม่ก็ดำเนินไปนะครับ แต่ผมจะหายากหน่อยในตัวพลาสติกเนี่ย นี่ก็คือบอร์ด Equalizer นะครับ มีฝุ่นบ้างนะ ต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น volume นะครับตัวนี้ อ่า รื้อกันขนาดนี้เนี่ย ผมก็จะไม่รื้อตรงนี้หรอก หรือจะรื้อไหมเนี่ย <laughs> บอร์ด MP3 มันก็จะรื้อไหมเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันเบาจากบอร์ด MP3 ก็คงจะต้องดำเนินการมาทำนะครับ ในส่วนของ volume ตรง MP3 เนี่ยผมเคยมีการกดลองนะฮะ ก็คิดว่าในส่วนของไอ้เจ้าบอร์ด ยู เอส บี MP3 ของเขาเนี่ยเขาจะปรับ volume ไว้เบา ผมกดแช่ไว้ เพื่อที่จะ ให้มีการเร่งเสียงขึ้น มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้ไม่มีระบบเร่งเสียงในในในการกดแช่เนี่ยนะครับนะ ก็คงจะดำเนินไปนะครับ ในส่วนนี้ เป็นงานปัดฝุ่นทำความสะอาดนะครับ สภาพ volume นะ ผมก็เอามาล้างนะครับเพื่อนทำความสะอาดนะครับ volume พวกนี้มันเป็น volume ที่สำคัญนะ พวก master อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ บี ห้าสิบ เค นะครับ คูณสอง คูณสองก็คือเขาเป็นระบบสเตอริโอซ้ายขวานะครับ ถ้าเป็นสามขานะก็จะเป็น volume แยกต่างหากนะฮะ ซ้ายขวา แต่ว่าตัวนี้ซ้ายขวาอยู่ในตัวเดียวกัน ใช้เป็นระบบสเตอริโอเขาก็เลยมีโค้ดว่า บี ห้าสิบ เค คูณสองนะครับ ทำความสะอาดไปนะครับ ในส่วนนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับระบบเสียงเบาเลยเนี่ย เอาตัวนี้มาทำความสะอาดก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ก็สองตัวนะครับ ตัวนี้มันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าเป็น volume แบบสไลด์แบบนี้นะครับ ในการทำความสะอาดนะ ผมจะไม่ค่อย ใช้ระบบฉีดน้ำน้ำยาที่เป็นสเปรย์ล้าง volume เข้าไปนะจะเอาแกะออกมาทำความสะอาดนะครับ ค่อยใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ถ้าจะหาซื้อมาเปลี่ยนก็คงไม่ทันนะ เพราะว่าลูกค้าจะใช้งานใน ในช่วงเย็นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บ่ายแล้วแหละนะ ช่วงบ่ายแล้ว ก็คงจะทำความสะอาดไปนะ นี่ก็คือสวิตช์ที่หักนะเนี่ย ไปหามาจากของเก่าเนี่ย เนี่ย ตอนนี้มันตัวเก่ามันหักเนี่ย นี่ไปหาของเก่าเก่ากว่าอีกนะ ไม่เป็นไร แต่มันยังไม่หัก แล้วก็ได้ไอ้นี่มาด้วยกลมๆเนี่ย แล้วไอ้กลมๆเนี่ย ก็บังเอิญว่าแบบ ใส่เข้าไปในรูได้ด้วยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ถึงของเก่าเราจะหาได้ เออ หาได้อยู่แล้ว แล้วก็มีใจรักด้วยนะ ถึงจะหาได้ อ่ะดูดู นี่เห็นไหม มีรูปหัวใจด้วย นี่เพื่อน มีรูปหัวใจด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ นี่สำหรับคนที่มีใจรักนะครับ ฝุ่นยังไม่ได้ปัดเลยให้รู้ว่า โอ้โห นี่มัน อ่า มีใจรักจริงๆเนี่ย โอ้โห เนี่ย มีรูปหัวใจนะ เพื่อนดูดิ มีรูปหัวใจแล้วไม่พูดเล่นนะ เห็นไหมครับ โอ้ ตัวนี้ขาวสะอาดมากเลยตัวเดิมเขาเนี่ยเห็นไหมครับ มีรูปหัวใจเห็นไหม โอ้โห โอ้ เนี่ยครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาก เอาเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะ อืม ต้องสุดยอดแน่ๆเลยเพื่อนเอ้ย ดำเนินการปัดฝุ่นนะครับเพื่อนๆ ผ้าขยายก็ไม่ได้ทำอะไรละ ปัดฝุ่นไป ในส่วนของ หน้าเครื่องก็ดำเนินการปัดฝุ่นทำความสะอาดไป ประกอบเข้า ปัดฝุ่นหมดเลยนะ อีคออะไรพวกนี้นะครับ ปุ่มกดนี่ก็ ไปย้ายมาจากตรงนี้ ตัวนี้ก็เอามาปลอมตัวไว้ตรงนี้ อ่า พอมาปลอมตัวไปแล้วปุ๊บก็ไม่มีใครจะสังเกตเห็น เห็นไหม ปลอมตัวแล้ว นี่ อันนี้มันได้กดอยู่นะ ได้กดเรื่อยๆ เนื่องจากว่าจะต้องเลือกสัญญาณเข้าจากด้านหลัง หรือว่าเครื่องเล่น MP3 นะ ตัวนี้นะครับ ลองเครื่องกันหน่อย ลองเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องให้มีรีเลย์ลั่นแกลก แล้วก็เล่น MP3 ก่อนที่จะเล่นเดี๋ยวลดเสียงก่อน กลัวมันจะแรงเกินนะ มีการเล่นและ ตัวนี้ไม่มีจอแสดงผลเกี่ยวกับ MP3 นะ นะครับ เร่ง master ขึ้นมาสักเล็กน้อยสิ อ่า เร่งตรงนี้หน่อย อ้าว ไม่เห็นดังเลย ก็จะดังได้ยังไงแล้ว ก็นี่ไง ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆครับดังดีนะครับวอลลุ่มทุกตัวได้ทำการฉีด น้ำยาล้างวอลลุ่มเข้าไปล้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จังสีเหลียวละน้องขั้นว่าป่าดอกของทงของน้องผู้นั้นวง
อีคอสามารถปรับได้นะครับไฟก็ติดแล้วนะครับนะเห็นไหม ก็เสร็จแล้วนะครับดำเนินการเสร็จแล้วปิดฝาเครื่องก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน
หาผู้ไปมาสมสน
เสียงดังดีนะภาคขยายแรงแรงดีนะครับเพื่อน ไมโครโฟนใช้งานได้นะครับเรียบร้อยนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอนะครับการซ่อมแซมดูแลไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
พี่น้องคือที่นี่นั่นไปนะหาเปเปอย่างผลทงไพ่เอาทงเร็วก็ยายไพ่เอาทงเร็วก็ยายมาลำมาไอ้สิห่างนา
บ๊ายบายสวัสดีครับ